ที่นครศรีธรรมราชน้ำท่วมไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะมีน้ำจากเทือกเขาที่ไหลลงมาแต่สภาพตอนนี้พื้นที่ริมเทือกเขากับตัวเมืองนครศรีธรรมราชถือว่าสถานการณ์นั้นเริ่มดีขึ้นแต่พื้นที่ชายฝั่งทะเลค่ะน้ำยังท่วมสูงเพราะว่ามีภาวะน้ำทะเลหนุนเกิดขึ้นนะคะเราจะไปติดตามกับคุณสนธยาแก้วขำรายงานจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะคุณสนธยาคะ
ครับคุณวันวิสาคุณพิมพิมลครับมวลน้ำจากพื้นที่เทือกเขาซึ่งไหลระบายลงสู่ชายฝั่งทะเลประกอบกับมีภาวะน้ำทะเลหนุนสูงจึงทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมสูงในหลายชุมชนของอำเภอปากพนังสร้างความเดือดร้อนเป็นวงกว้างครับ ต้องคอยตักน้ำออกจากภายในร้านค้าตลอดเวลาเป็นสภาพความเดือดร้อนของผู้ประกอบการร้านค้าในชุมชนปากพนังฝั่งตะวันตกในเขตเทศบาลเมืองปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยผู้ประกอบการบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ก่อพนังอิฐสูงขึ้นราว ห้าสิบ เซนติเมตรแล้วแต่ก็ยังไม่สูงพอที่จะป้องกันน้ำท่วมจากภาวะน้ำทะเลหนุนซึ่งในแต่ละปีจะประสบความเดือดร้อนจากภาวะน้ำทะเลหนุนนาน สองถึงสาม เดือนจึงกระทบต่อการค้าสูญเสียรายได้ที่จะนำมาดูแลครอบครัวพร้อมระบุว่าสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งเกิดจากประตูกั้นแม่น้ำปากพนังทำให้น้ำเค็มไม่สามารถไหลขึ้นลงได้ตามปกติจึงย้อนกลับมาท่วมชุมชน
มันแบบ น้ำขึ้นมาแล้วมันก็ ยังไงไม่บอกไม่ถูก
มันไปขั้นบนไม่ได้เลยแต่
<laughs> มันก็ติดเขื่อนถ้าเขาเปิดเขื่อนก็ดีหน่อยแต่ว่าช่วงน้ำเค็มก็จะปิดมั้ง เราก็ลำบากหน่อย เพราะเราเปิดไปข้างล่างนู้นมันจะเป็นน้ำเค็มก็ก็ผลกระทบอีกฝั่งหนึ่งน้ำก็ชนเขื่อนแล้วก็ ตีกลับมาหาเรา มันต้องก็หลายปีอยู่นะก็เป็นแบบนี้มานะแต่ว่าเมื่อก่อนนั้นมันจะไม่มีแบบนี้เมื่อก่อน
ในขณะที่ผู้ประสบภัยอีกหลายครอบครัวก็ต้องมีการเฝ้าระวังภาวะน้ำท่วมตลอดเวลาเช่นกันโดยบางคนเลือกที่จะใช้เครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำออกจากภายในตัวบ้านแต่ในปีนี้สถานการณ์น้ำท่วมค่อนข้างรุนแรงในรอบหลายปีกระสอบทรายและแนวกั้นที่ทำไว้จึงไม่เพียงพอซึ่งหากรุนแรงมากกว่านี้ก็อาจจำยอมให้ไหลเข้าท่วมตัวบ้านซึ่งภาวะน้ำท่วมรุนแรงในปีนี้คาดว่าเกิดจากภาวะฝนตกหนักในพื้นที่รวมถึงมีมวลน้ำจากพื้นที่เทือกเขาไหลมาสมทบและเกิดภาวะน้ำทะเลหนุนสูงพร้อมกันจึงส่งผลกระทบเป็นวงกว้างครับ
ต้องยกของขึ้นที่สูง แล้วก็ ต้อง เสียบปลั๊กดูดไดเวอร์ตลอดถ้าน้ำมันจะเต็มก็ ต้องดูดต้องนั่งดูนั่งเฝ้า แล้วก็ ต้องเนี่ยไอ้ ไอ้กระสอบทรายต้องหามาเพิ่ม ต้อง อย่าให้แต่แต่ปีนี้มันจะน้ำมันจะ น่าจะมากกว่าทุกปีเพราะมันจะมีฝนมีมรสุม ต้องหากระสอบทรายมาเพิ่ม
ด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในเขตเทศบาลเมืองปากพนังโดยระบุว่าให้ทางจังหวัดเร่งสรุปจำนวนผู้ได้รับผลกระทบจาก สถานการณ์น้ำท่วมเพื่อรัฐบาลจะได้มอบเงินเยียวยาช่วยเหลือ ขณะเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุไฟฟ้าช็อตชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลท่าประจะอำเภอชะอวดขณะกำลังช่วยกันเคลื่อนย้ายอพยพสิ่งของหนีภัยน้ำท่วมทำให้สมาชิกในครอบครัวและเครือญาติได้รับบาดเจ็บแปดคนในจำนวนนี้มีอาการสาหัสหัวใจหยุดหายใจสี่คนเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการ ซี พี อาร์ คืนชีพกลับมาได้สองคนและมีผู้เสียชีวิตสองคน ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวมของจังหวัดนครศรีธรรมราชพื้นที่เชิงเขาระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชระดับน้ำที่ท่วมขังพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในหลายชุมชนเริ่มคลี่คลายแต่มวลน้ำได้เริ่มไหลระบายลงสู่ที่ราบลุ่มในพื้นที่ตำบลท่าซักและตำบลปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชประชาชนบางส่วนจึงต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วมเช่นเดียวกับพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังตั้งแต่อำเภอชะอวดอำเภอเชียรใหญ่และอำเภอปากพนังที่ต้องเผชิญสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับ บริเวณนี้เป็นย่านเศรษฐกิจใจกลางตัวเมืองนครศรีธรรมราชบริเวณตลาดสดในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมได้คลี่คลายลงแล้วยานพาหนะและผู้คนออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติแต่มวลน้ำส่วนหนึ่งกำลังไหลระบายลงสู่พื้นที่ชายฝั่งทะเลและมีน้ำทะเลหนุนสูงทำให้พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังยังมีประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างซึ่งนี่คือสถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวมของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณวันวิสาคุณพิมพิมลครับ